สวยมาก กดตะกร้าเลยค่ะ มันน่ากินมาก ไปสามบ้านค่ะแม่ไปเอาเอาทุเรียนกวนขึ้นให้แล้วไป เอาทุเรียนกวนขึ้นให้แล้วค่ะเพิ่งสั่งทุเรียนทอดไปเมื่อวานอร่อยขอบคุณค่ะเอากวนขึ้นให้แล้วไป เอากวนขึ้นให้แล้วเอากวนขึ้นให้แล้วไปเอากวนขึ้นให้แล้ว พรุ่งนี้ทำอันแบบของวันแม่ไว้สัก สามอันนะเดี๋ยวจะลองโพสต์ขาย รับพรีออเดอร์ คิดราคงราคาไว้ให้ด้วย ไป ทุกคนกดตะกร้านะจ๊ะขอบคุณค่ะ กดตะกร้าได้เลยค่ะขอบพระคุณค่ะ ไป หกร้อยห้าสิบสามท่านอีกสองบ้านไปทุกคน กดเลย กดเลยจ้ะ กดเลยจ้ะใครใจดีกดเลยจ้ะ ใจดีก็กดเลยจ้ะเลือกเลยจ้ะกดเลยจ้า เลือกเลยจ้ะกดเลยจ้ะ มาเลยจ้ะ ทุกคน อุดหนุนหน่อยอุดหนุนหน่อยไปคนละออเดอร์คนละออเดอร์ ไลฟ์ถึงสี่ทุ่มนะจ๊ะใครอยากคุยอะไรก็พิมพ์มา ใครอยากคุยอะไรก็พิมพ์มา สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติแล้วค่ะเราต้องทำมาหากิน สถานการณ์กลับสู่ภาวะปกติแล้ว เราก็ต้องทำมาหากินต่อไปนะคะอืม อืม <coughs> ขอจอขอใจให้ด้วยนะจ๊ะขอบคุณค่ะถูกใจไลฟ์นี้ขอบคุณค่ะ ขอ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 บคุณสำหรับหนึ่งแสนสองหมื่น เก้าพันใจนะจ๊ะขอบคุณสำหรับช่อดอกไม้ค่ะ หกร้อยสามสิบท่านสวัสดีค่ะ กดตะกร้าเลยคุณแม่คุณแม่คุณแม่ สามสิบสี่คนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบพระคุณจ้า อืม ทุเรียนน้ำหนักกี่กรัมสั่งแล้วจ้าทุเรียนกวนอุ้ยขอบพระคุณค่ะพี่อ้อยขอบคุณค่ะทุเรียน ทุเรียนฟิช ฟิชไดฉ่ำมากทุเรียนทอดค่ะขอบคุณค่ะ กดเลยค่ะคุณแม่คุณแม่ทั้งหลายสี่สิบเอ็ดบ้านแล้วขอบพระคุณค่ะ สี่สิบเอ็ดบ้านแล้ว เก็บเก็บเล็กผสมน้อยไปค่ะทุกคน เฮ้ยเก็บเล็กผสมน้อย สั่งแล้วจ่ายแล้วขอบพระคุณค่ะ เก็บเล็กผสมน้อย สามสิบห้าคนได้ซื้อสินค้าจากทุเรียนทอดอร่อยมากสั่งมาทานสิบกว่าถุงแล้ว <laughs> สิบถุงเลยเหรอคะ น้ำหนักขึ้นไปเท่าไหร่คะชั่งหรือยัง ทุเรียนกวนเก็บไว้ได้ประมาณสามเดือนค่ะทุเรียนกวนเก็บไว้ได้ประมาณสามเดือนใส่ตู้เย็นนะคะ ถ้าอยู่นอกตู้เย็นเนี่ย ประมาณเป็นเดือนยังพอได้นะ ไม่ต้องกลัวเสียนะคะของพวกนี้มันเสียยากมาก ไม่ต้องกลัวเสียนะของพวกนี้เสียยากมาก มันเป็นผลไม้แปรรูปที่มันอยู่ได้นาน แบบที่เขาทำกันอะที่พี่ไปซื้อตามร้านขายของฝากกันนะเขาบางทีก็ทำเป็นปีๆนะอยู่เป็นปีๆแต่ถ้ามันถ้ามันนานเกินไปมันก็จะออก เหม็นหืนบ้างอะไรบ้างถ้ามันนานเกินไปอะนะ อืม กดตะกร้าได้เลยค่ะขอบพระคุณจ้า กดตะกร้าได้เลยค่ะขอบพระคุณค่ะ กดตะกร้านะจ๊ะขอบคุณค่ะ หมดก่อนเออมันจะไปอยู่ถึงเหรอมันไม่น่าจะอยู่ถึงหรอก กดตะกร้าได้เลย ไป อร่อยมากขอบคุณค่ะ กดตะกร้าได้เลยนะคะกวนมีทอดมี กวนมีทอดมีอีกสักแปดบ้านอีกสักแปดบ้าน อีกสักแปดบ้านอีกสักแปดบ้าน อีกสักแปดบ้านพอเอาห้าสิบบ้านพอค่ะเอาห้าสิบบ้านสั่งแล้วค่ะกวนขอบคุณค่ะ ไปอีกสักแปดบ้านนะคะทุกคนเจ็ดบ้านค่ะไปเจ็ดบ้าน เจ็ดบ้านไปช่วยช่วยกัน นะถือว่าติ๋มขอถือว่าติ๋มขอนะคะกดมาเลย กดมาเลยค่ะกวนมีทอดมีฟิตไดมีลองดูในตะกร้านะคะลองดูในตะกร้า ลองดูในตะกร้า อยู่ตอปอยู่ตอปทเพิ่งสั่งจุดจุดจุดขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ พูดชื่อบ้านอื่นไม่ได้เลย TikTok ต้องบอก สนใจกดตะกร้านะคะอืม สนใจกดตะกร้านะคะต้องพูดแค่นี้อย่างเดียว เนี่ยเห็นไหม มีคนบอกว่า รอบที่แล้วสั่งทุเรียนอยู่ได้อาทิตย์เดียวหมด ด่านายกหน่อยไปด่าเขาทำไม ไปด่าเขาเลย แค่นี้เขาก็โดนด่าเยอะแล้วได้ดิฉันไปด่าเขาอีกทำไม <laughs> ให้คนอื่นด่าเถอะถ้าดิฉันด่าแล้วเดี๋ยวเป็นเรื่องไงเสียงดิฉันมันดัง ไม่เอาให้กำลังใจเขาดีกว่าด่าไปมันก็ไม่มีอะไรดีขึ้นนะ ดิฉันก็ทำงานค่ะท่านทำงานเถอะดีแล้วทำงานเลยทำงานเลยต้องยุให้ทำงาน อืม อืม แทนที่เราจะไปด่าเขายุให้เขาทำงานดีกว่า เพราะด่าไปมันก็ไม่ได้เลย ยุให้ทำงานดีกว่า เลือกตั้งข้างหน้าค่อยว่ากันใหม่ เลือกตั้งข้างหน้าเดี๋ยวค่อยว่ากันจะเอาใครจะเลือกใคร จะเอาใครจะเลือกใครจะยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน กดตะกร้าค่ะ กวนมีทอดมีนะคะสี่สิบสี่บ้านแล้วไปขออีกสักหกบ้านหกบ้านค่ะกดไปเลย ทุเรียนกวนกินวันเดียวหมดอร่อยมาก ทุเรียนกวนถ้าจะสั่งแนะนำให้สั่งแบบแปดชิ้นนะคะสี่ร้อยห้าสิบ แปดชิ้นน้ำหนักสี่ร้อยกรัมคุ้มมากแปดชิ้นจะคุ้มมาก ถ้าจะสั่งแนะนำให้สั่งแบบแปดชิ้นแบบแปดชิ้นสั่งเลย พวงมณีไม่ได้ขายค่ะขายแต่หมอนทอง ขายแต่หมอนทองค่ะโอ้แค่หมอนทองก็ขายก็ยุ่งยากแล้ว ขายของขายหลายอย่างไม่ได้ถ้าเราไม่ใช่ลงทุเรียนอ่ะขายหลายอย่างไม่ได้แต่ถ้าเป็นลงทุเรียนอ่ะขายได้เพราะว่าเราเรารับมาใช่ไหมถ้าเราไลฟ์ขายอะไรไม่ได้เรายังส่งได้อะไรได้ มันยังถัวเขาเรียกว่าถัวเฉลี่ยกันได้ กำไรจากตรงนู้นมาโปะอันนี้อันนี้มาโปะนู้นแต่ดิฉันก็ซื้อมาขายไป และดิฉันซื้อทุเรียนเกรดเดียวหมดเลยไม่ได้ไม่ได้ซื้อแบบ ไม่ได้ซื้อทุเรียนหลายเกรดขายแต่เกรดพรีเมียม ขายแต่ เอ บี ซี ทุเรียน เอ บี คัดเนื้อ ก็จะอันนี้นิดนึง คัดเนื้อได้แล้วอร่อยมากหอมกรอบ ไป กดตะกร้านะคะขอบคุณค่ะกดตะกร้าได้เลยค่ะ กดตะกร้าได้เลยค่ะสามสิบเก้าคนได้ซื้อสินค้าจากไลน์นี้ขอบคุณค่ะขอบพระคุณนะคะ กดเลยกดเลยค่ะคุณแม่กดเลยช่วยกัน ไปคนละออเดอร์สองออเดอร์สมทบทุนในการถมดินหน่อย <laughs> สมทบทุนในการถมดินหน่อยค่ะหาตังไปถมดินล้วนๆเลยนะเนี่ย ตอนนี้ที่ขยันเนี่ยไม่ใช่อะไรเพราะว่ารายจ่ายมันรออยู่ ทุเรียนอร่อยอร่อยจริงสั่งสามรอบแล้วอืม ไป ต้องขยัน ไม่มีทางอื่นให้เลือก ไม่มีช่องทางอื่นให้เลือกค่ะมีทางเดียวคือต้องขยัน ถ้าอนาคตเราอยากอยู่แบบสบายแล้วต้องขยัน ลำบากวันนี้วันหน้าสบายค่ะถ้าติดสบายวันนี้ละวันหน้าลำบาก ยิ่งเป็นกระเทยเนี่ยต้องยิ่งแบบ ยิ่งเราเป็นแบบนี้นะเป็น แอล จี บี ที แบบนี้นะ ถ้าเราไม่มี ต่อไปถ้าเราไม่มีลูกไม่มีครอบครัวไม่มีอะไรนะ ไม่มีใครเลี้ยงดูเรานะอย่าว่าแต่เป็นอย่าว่าแต่แบบ แอล จี บี ที เลยอย่าว่าแต่ แอล จี บี ที เลย คนทั่วไปนะเนี่ยวันนี้ก็มีคนมานั่งบ่นพอแก่ไปแล้วก็ลูกหลานก็เกี่ยงกันเลี้ยง ลูกหลานเกี่ยงกันเลี้ยงนะเพราะว่าไม่มีตังค์ พอแก่แล้วเงินหมด แก่แล้วเงินหมดอะไรหมดก็ ลูกหลานก็เกี่ยงกันเลี้ยงไง เออแล้วก็มองพ่อแม่เป็นภาระเป็นอะไร ฉะนั้นเราอะอย่าไปหวังน้ำบ่อหน้าแม้แต่ลูกหลานบางทีอาจพึ่งไม่ได้นะคะ อย่าไปหวังน้ำบ่อหน้าว่าให้ลูกให้หลานมันเลี้ยงมันไม่เลี้ยงหรอกเราต้องเลี้ยงตัวเอง เราต้องเลี้ยงตัวเองฉะนั้นตอนที่มีแรงเราต้องทำไว้ หาเงินไว้เลี้ยงตัวเองตอนแก่ เอาเราตอนเนี้ยไว้เลี้ยงตัวเองตอนแก่ อย่างน้อยก็มีเงินมีทอง เก็บไว้มีเงินมีทองชีวิตจะสบาย ชีวิตที่ชีวิตที่ลำบากลำบากจะสบายขึ้นเยอะจริงถ้าเรามีตังค์นะ เชื่อดิฉันเถอะเชื่อดิฉันจริง สี่สิบเจ็ดบ้านแล้วค่ะแต่ถ้าไม่มีอะไรก็ลำบากไปหมด ยิ่งอายุมากอาจจะลำบาก ยิ่งอายุมากจะลำบาก ถ้าไม่มีสมบัติพัสถานนะลำบาก กดตะกร้าได้เลยจ้ากดตะกร้าได้เลยจ้าสวัสดีครับสวัสดีค่ะกดตะกร้าได้เลยจ้า กดตะกร้ามาเลยกดตะกร้ามาเลยไปสนใจก็กดตะกร้ามา แค่นั้น สนใจก็กดตะกร้ามาเลย จบจบให้มันจบจบไป อืม สี่สิบเอ็ดคนได้ซื้อสินค้าจากไลฟ์นี้ขอบพระคุณค่ะ คนดูดิฉันหกร้อยแต่คนกดตะกร้าเยอะมากเลยนะถ้าคิดเป็นสัดส่วนอ่ะ เนี่ยสี่สิบเจ็ดบ้านแล้วขอบพระคุณค่ะ ไปอีกสักสามบ้านไปคุณแม่อีกสักสามบ้านกดกดไป อีกสักสามบ้านพอค่ะกดกดไป ช่วยๆกันกดกดไป กวนมีทอดมีกวนมีทอดมีฟิตได้มี อยู่หน้าบ้านอาจจะพูดเบานิดนึงนะครับเพราะว่าเขานอนกันหมดแล้วเขานอนกันหมด ปกติดิฉันจะไลฟ์ในห้องแต่ว่าวันนี้เปิดไฟไง พอดีแขกมาบ้านก็เปิดไฟหน้าบ้านก็เลยหน้าบ้านมันสว่าง หน้าบ้านมาสว่าง คุณแพรรี่มีคนจุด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 คุณปลายฟ้าดิฉันขอร้องเถอะนะ ดิฉันขอร้องคุณเลย มันไม่ได้ยากเลยกับการสั่งของออนไลน์เนี่ย มันไม่ได้ยากเย็นเลยหนึ่งกดเข้าไปดูก็รู้แล้วว่ามันเป็นช่องจริงช่องปลอมรู้แหละ บัญชีโอนเงินก็รู้แหละ แต่หลายคนก็คือทริคการหลอกของมันอ่ะมันง่ายมากยิงแอดโฆษณาปุ๊บขึ้นปั๊บคุณไปสั่งเลยเห็นปุ๊บคุณไม่ตรวจสอบเลยคุณกดสั่งไว้เลย เห็นราคาถูก มันขายหนึ่งร้อยห้าสิบบาท แล้วชื่อโอนก็เห็นอยู่ว่าชื่ออะไร ก็ไปกด แล้วทั้งๆที่เป็น เอฟ ซี ดิฉันนะตามดิฉันรู้นะว่าช่องจริงช่องไหนรู้ไม่มาถาม ไม่มาถาม เนี่ยโทษอย่าโทษใครให้มันเป็นบทเรียนพี่ไปเถอะ เพราะว่ามันป้องกันไม่ไหวหรอกไม่ใช่ว่าเขาไม่ป้องกันนะคนดังหลายคนนะเขาแจ้งความเขาก็แจ้งดิฉันก็เคยทำมาหมด แต่อีพวกนี้มันอยู่ต่างประเทศ มันคล้ายๆกับพวก call center เลย แล้วมันไม่ต้องมีคนตามเยอะช่องมันน่ะมันใช้วิธีการยิงแอด มันใช้วิธีการยิงแอด แล้วพี่พอแค่เห็นโฆษณาเด้งปุ๊บพี่ก็สั่งแล้ว ไม่ตรวจไม่อะไรเลยชื่อบัญชงบัญชีไม่สนใจก็โดนมันหลอกสิ ก็โดนมันหลอกสิก็รู้อยู่ว่าตอนนี้ดิฉันขายทุเรียนเคยเห็นดิฉันมานั่งไลฟ์ขายปลาอินทรีเหรอ มีเหรอเนี่ย ไม่มี สั่งเรียบร้อยค่ะขอบคุณค่ะ ไม่มีทุกคนรู้แฟนคลับรู้ดิฉันขายทุเรียนค่ะตอนนี้ ไม่มีอินทรีค่ะอินทรีไม่บินค่ะช่วงนี้ อินทรี อินทรีไม่มีบินค่ะ <laughs> อินทรีไม่มีบินช่วงนี้มีแต่ทุเรียน กดเลยเนี่ยกดตะกร้าตรงเนี้ยเนี่ยทีที่อย่างเงี้ยไม่มาอุดหนุนนะไม่มาอุดหนุน อยากกินของถูกไงก็เลยไปสั่งกับมิจฉาชีพ ก็เลยไปสั่งกับมิจฉาชีพหนึ่งร้อยห้าสิบบาทใครจะไปขายได้หนึ่งร้อยห้าสิบบาทปลาอินทรีแพ็คหนึ่งสี่ชิ้น เออ ขายสองเก้าเก้าเลิศ กดตะกร้าดูเลยค่ะกดตะกร้าดูเออเรานั่งไลฟ์แบบนี้ไม่มาสั่งกับเราไง ไปไปไป เราสั่งแบบนี้ไม่มาไม่มากดกับเรา ไม่มาสั่งกับเราอ่ะคุณแม่เอ้ย พี่ต้องมาสั่งกับหนูเนี่ย เนี่ยนั่งตัวเป็นๆอย่างเงี้ยโต้ตอบได้มาสั่งเลย ไม่มาสั่ง แม่จะไปสั่งกับใครมันไม่ได้นะแม่ ไป กดตะกร้าดีกว่าไปกดตะกร้าดีกว่า กดตะกร้าดีกว่าไปทุกคนกดตะกร้าดีกว่า กดตะกร้าเท่านั้นทุกอย่างจบ กดตะกร้าเท่านั้นจ้าทุกอย่างจบจ้ะ เออ ไม่ได้อยากกินอะไรไม่ได้เราต้องถ้าเป็น เอฟ ซี ใครอ่ะต้องตามเขาว่าตอนนี้เขาขายอะไร เขาขายอะไรช่องเขาช่องจริงคือช่องไหนเนี่ยดิฉันไลฟ์ช่องเนี้ยยังมาถูกเลยเห็นไหม มันต้องเอะใจก่อนไม่ใช่ว่าเห็นปุ๊บซื้อปั๊บเห็นปุ๊บอยากกินไม่ได้วิธีการเช็คง่ายๆเลยหนึ่งบัญชีสองเข้าไปดูเลย ดิฉันก็ย้ำตลอดผู้ติดตามดิฉันสี่ล้าน ผู้ติดตามสี่ล้าน เวลาเราจะซื้อของอะแค่ไปกดดูความโปร่งใสของช่องมันจะขึ้นเลยช่องนี้เพิ่งสร้างสร้างมาเมื่อไหร่เพิ่งสร้างคนติดตามเท่าไหร่หลักพันเอง แล้วมันจะเป็นช่องดิฉันได้ไง แล้วยิ่งวิธีการที่ง่ายเลยมันจะมันจะตั้งชื่อเพจมันจะตั้งชื่อซ้ำกับดิฉันไม่ได้มันก็จะตั้งชื่อว่าปลาอินทรีแพรรี่ทุเรียนแพรรี่ให้รู้ไว้เลยว่ามิตรทั้งนั้นเลย ดิฉันไม่เคยแบบเล่นหลายช่องไม่มี สั่งแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ชื่อก็ไม่ใช่อย่างเงี้ยชื่อไม่ใช่โอนไปได้ไง ชื่อไม่ถูกต้อง ห้าสิบเอ็ดบ้านขอบคุณค่ะไปไปต่อเออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ก็คิดซะว่านั่นแหละเรามันก็หลอกเราได้ครั้งเดียว มันก็หลอกเราได้ครั้งเดียว ใช่ถือว่าซื้อบทเรียนไป ทำนะไม่ใช่ว่าไม่ทำเดี๋ยวแบบเอาแล้วหล่อนไม่ทำอะไรเหรอชื่อหล่อนทำมันเปิด ช่องนี้ปิดมันก็ไปช่องนู้นช่องนู้นปิดมันไปช่องนี้แล้วมันมีแล้วมันมีเงินในการยิงแอด โคยังไงโฆษณามันก็เด้ง มันปราบไม่ไหวหรอกโดนกันหมดไม่ใช่ดิฉันโดนทุกคนโดนหมดพิมพ์ริพายยังโดนเลยเจ๊เล้งยังโดนเลย โดนหมดทุกคนจ้ะ ฉะนั้นก็สั่งของออนไลน์ต้องนิดนึงต้องละเอียดถี่ถ้วนนิดนึงนะคะสั่งแล้วค่ะขอบคุณค่ะ นิดนึงจะได้ไม่เป็นเหยื่อมันไปอืมกดตะกร้าเลย ห้าสิบสามบ้านแล้วแม่เห็นไหมแป๊บเดียวเห็นไหมนั่งเมาส์มอยไปเนี่ย เนี่ยได้ละห้าสิบสามบ้านเห็นปะ นั่งเมาส์นั่งใช่พี่มิตรมันเยอะ ดิฉันไม่ได้ขายเลยปลาเนี่ยให้รู้ไว้เลยว่าตอนนี้ไม่ได้ขายถ้าขายดิฉันจะเป็นคนที่ถ้าแฟนคลับติดตามอาจจะรู้คือดิฉันขายเป็นอย่างๆดิฉันไม่ขายของสเปะสปะนะคุณสังเกตไหมถ้าขายทุเรียนคือขายทุเรียน ก็ไม่ขายปลาถ้าขายปลาก็ขายปลาไม่ขายทุเรียน ไม่งั้นมันจะสเปะสปะ หรือถ้าจะขายคู่กันก็จะแจ้ง จะต้องมีตะกร้ามีอะไร เข้าใจเปล่าดิฉันไม่ดิฉันไม่อันนี้ ไม่ขายของมากอย่างถ้าไม่จำเป็นนะอันนี้พูดถึงว่าถ้าไม่จำเป็นจะไม่จะไม่อยากขายของมากอย่าง สั่งแล้วค่ะสองถุงขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะพี่สองถุงขอบพระคุณค่ะ มันสเปะสปะ อืมแล้วถ้าขายปลาปีนี้นะไม่ทอด ไม่ได้กินปลาทอดแล้วคุณต้องเอาไปทอดเอง คุณต้องเอาไปทอดอุ้ยสั่งแล้วสองถุงขอบคุณค่ะพี่